สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปแกงผักกูดใส่ปลาดุกกันนะเจ้า ส่วนประกอบก็มีพริก หอม กระเทียม กะปิ ตะไคร้ รากผักชี มะเขือเทศนะเจ้า แล้วก็ปลาดุก มีต้นหอมผักชีนะเจ้า เพื่อนๆเอาเครื่องแกงไปปั่นก่อนนะเจ้า หรือจะเอาไปโขลกก็ได้นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดเตานะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำ ตั้งไว้สักพักหนึ่งนะเจ้า ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่พริกแกงที่ปั่นแล้วลงไปนะเจ้า หลังจากนั้นรอน้ำเดือดสักพักหนึ่ง ก็ใส่ผักกูดลงไปได้เลยเจ้า ปรุงรสด้วยรสดีนะเจ้า แล้วก็ผงนัวปลายจ้อน น้ำปลา หลังจากเดือดแล้วคนสักพักหนึ่งก็ใส่ปลาดุกลงไปได้เลยเจ้า คนให้มันเข้ากันสักพักหนึ่งนะเจ้า แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็บีบมะนาวใส่นะเจ้า เพิ่มความหอมของมะนาวนะเจ้า ใส่สักสามชิ้นนะเจ้า แล้วเพื่อนๆลองชิมรสชาติดูนะเจ้า ได้รสชาติตามที่เราเปิงใจหรือยังนะเจ้า รอให้ปลาสุกก็ใจได้แล้วนะเจ้า ใส่ต้นหอมผักชีลงไป แล้วก็คนแหมสักพักหนึ่งนะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า แกงผักกูดใส่ปลาดุก ลำแต้ๆเจ้า เพื่อนๆลองทำกันดูนะเจ้า สูตรนี้ลำแต้ๆเจ้า เพื่อนๆจะกินกับข้าวนึ่งก็ว่าข้าวเจ้าก็ได้นะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า